สบายดีเพื่อนๆที่มักเลี้ยงนก มื้อนี้จะมาแนะนำวิธีการเฮ็ดให้ตุ้มนกในมัน แล้วก็กุ้ม กุ้มดนบ่เปไว้ ถึกแดดถึกฝนก็บ่เปเด้อ รับประกัน ระดับสามปีสี่ปี ถ้าเฮ็ดแบบนี้ล่ะก็ บ่กุ้มดนเด้อเพื่อนๆ แบบนี้มันถึกฝนถึกแดดละดอกแล้วก็เปแบบนี้นะ มันเปไว้แบบนี้นะ ตุ้มเล็กเสือบัดซบเสือตัวนกนะ เสือได้แต่ตัวนกขุนดีตัวนกแห่บ่ได้เด้อ เฮามาเปลี่ยนวิธีการเนาะ ทาสีเสือ แบบนี้ แบบนี้ก้มโดนเด้อรับประกันระดับสามปี ทาสีเสื้อสีทาเฮือนน่ะทาเฮือนก่อเฮือนไม้ก็ได้ เอาสีทาเสื้อมันจะมีน้ำสีติดอยู่เนาะ เวลาถึกฝนหรือว่า เฮาเสื้อน้ำน่ะ เฮ็ดจอกเสื้อน้ำมันอาจจะอื่นเนาะถึกน้ำ แต่ว่ามันมีน้ำสีกันอยู่ ทางนอกแล้วมันบ่ดอกบ่ บ่เปื่อย น้ำบ่เข้า มันมีน้ำสีกันอยู่นอกเลยเด้ แบบนี้รับประกันเลยมันก็มันดี มันดีแบบนี้นะ ดอกกันบ่ดอกเนาะถึกน้ำเซ็งสบายเสน้ำ ถึกน้ำมันก็เป็นเดิมมีน้ำสีกันเม็ดละ อันนี้เสื้อสีดำเนาะ เอาไปเกาะอยู่ป่ามันจึง บ่เห็น ตัวนกมาจึงบ่เห็น แบบนี้เด้อเพื่ออยากให้ตุ้มนกมันมันดีนะ แบบนี้ ถ้าเฮาปะไว้เป็นไม้แบบนี้ล่ะถึกฝนแล้วมันเน่าเนาะ ไม้นี่จะเน่าจะดอกจะเป ทาสีแบบนี้คุ้มโดนสุด ทาสีซะมันมีน้ำสีลืบอยู่น้ำสีมันติดอยู่ มันละถึงน้ำมันบ่เป็นเด้อเลยแบบนี้นะ แบบนี้เด้อรับประกัน ถึงน้ำก็บ่เป็นเด้อถ้าหากว่าตุ้มเฮาทาสีแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นนกอ่อนปีนี้ เลี้ยงได้เดือนเดือนปลายน้อยนึง แต่ว่ากำลังไถ่คน มื้อนี้จิมาแนะนำวิธีการคัดเลือกนกที่ว่าฮ้องเก่งเนาะ ฮ้องเก่งแล้วก็ตัวที่กล้าเลี้ยงเป็นแม่ต่อได้เนาะ ตัวนกหัวเยอะแล้วก็คอสั้นแบบนี้นะ ฮ้องก็บ่เก่งปานใด กล้าก็บ่กล้าปานใดเด้อเลี้ยงนะ เป็นแม่ต่อบ่อยากได้ปานใดตัวนี้ มื้อนี้สิมาแนะนำอยู่สองวิธีการเนาะ ที่คัดเลือกนก นกสองแบบเนาะ แบบที่หนึ่งเป็นนกเก่งฮ้อง นกที่สองเป็นนกที่กล้าเนาะ ที่ว่าเราเลี้ยงเป็นแม่ต่อได้เนาะ นกที่เก่งฮ้องนี่ อันที่หนึ่งมันจะเป็นนกที่ว่าโตน้อย ก็โตมันน้อย คอมันยาวหน่อยนึง ซบน้อย แล้วก็หัวแหลม นกประเภทนั้นเก่งฮ้องเนาะ เก่งฮ้องแล้วก็กล้าดี บัดนี้นกประเภทที่สองที่ว่าเก่งฮ้องมันว่าวิธีที่จะคัดเลือกเนาะ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ไปซอกซื้อเราจะคัดเลือกบ่ได้ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ไปต่อมาเนี่ยอาจจะคัดเลือกได้เนาะ เป็นนกที่ว่าเราไปต่อมาแนวได้แนวมื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อประมาณสาม สามมื้อสูงสุด ระดับสามมื้อลงมาเนาะ ถ้าหากว่าตอนเช้าหรือว่าตอนหัวแลงนะเราเอาไปก่อให้มันใกล้หน่อยนึง แล้วเปิดเสียงโทรศัพท์เปิดเสียงตัวแม่ ถ้าหากว่าตัวเดียวฮ้องอยู่ในสองสามมื้อเขตนั้นน่ะ ที่ต่อได้มาเมื่อๆนั่นน่ะ ระดับสองมือสามมือ ช้าสุดแม่นสี่มือ ถ้าหากว่าใกล้สี่มือขึ้นเมื่อนี่บ่เลี้ยงก็ได้ตัวนกแบบนั้น ข้อยคัดเลือกมาเลี้ยงเฉพาะแม่นโตสูงสุดแม่นสามมือ ระดับสามมือลงมามันฮ้องแล้ว มักเทได้มื้อนี้แล้วมื้ออื่นฮ้องนี่ โตเด้อที่มันฮ้องไวแบบนั้นน่ะ ต่อได้มามื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อประมาณ สองสาม มื้อมันฮ้องแล้ว ตัวนั้นเซอเอามาเลี้ยงประมาณเดือนนึงเซอโอ รอเป็นแม่ต่อแล้วได้ตัวนั้นน่ะ เฮาเลี้ยงประมาณ สี่เดือนห้าเดือนแล้วเอาไปต่อสำบายตัวนั้นน่ะ ฮ้องเก่งสุดนกที่ว่าเฮาต่อมาได้ สองสาม มื้อมันละฮ้องแล้วนะ อันนั้นเป็นนกที่เก่งฮ้องเนาะที่เฮาจะคัดเลือก บัดนี้นกที่กาเนาะ นกที่กาที่ว่าเฮาเอาไปต่อหรือว่าเฮาเลี้ยงเป็นแม่ต่อได้นั่นน่ะ มีตัวซึ่งมันเก่งฮ้องแต่มันบ่กล้าเอาเข้าภูเข้าป่าหรือว่าเอาไปตีกับตัวอื่นมันบ่บ่ตีเนาะมันบ่กล้าปานใดมันบ่หาวปานใดว่าซั่นซะ นกที่หาวดีแล้วก็เฮาจะคัดเลือกเนาะมีอยู่สองวิธีคัดเลือกเนาะอันที่หนึ่งก็เบิ่งตามนก นกที่ว่าน้อยซบยาวหัวแหลมประเภทนั้นก็เป็นนกกา ตัวนกที่ซบเยอะหัวเยอะตัวนั้นบ่กาจักหน่อยตัวนกนั้นน่ะ ซบเยอะหัวเยอะแล้วก็ตัวนกประเภทเยอะนั่นน่ะ ตัวนั้นบ่กล้าปานใดเด้อฮ้องกะบ่เก่งปานใดต้องเลือกตัวที่ว่าหัวแหลมแล้วก็ซบน้อยๆตัวนั้นกาดีเนาะอันนั้นวิธีคัดเลือกที่หนึ่งวิธีที่สองมันผู้ที่ไปต่ออาจจะฮู้ดีกว่าเนาะผู้ที่ซื้อนี่อาจจะบ่ฮู้ปานใดเวลาเราไปต่อตัวเดิมมาเฮามีแม่ต่อแนวนี้ไปก่อเนาะตัวเดิมบินมาแล้วคืบสองคืบคืบต้มตัวนกเฮานั่นน่ะแบบว่ามันบินมาแล้วมันคืบต้มเลยตีตัวของเฮาเลยเออตัวนั้นเอามาเลือกเอามาเลี้ยงเป็นแม่ต่อเซอรับประกันฮ้อยเลยตัวนั้นน่ะแล้วก็ส่วนหลายอาจจะเป็นนกแก้มดำนกแก้มขาวนี่บ่กล้าปานใดตัวเดิมมันบินมาอ้อมไปอ้อมมานี่ติดตั้งตัวนั้นบ่กล้าตัวนั้นน่ะเลี้ยงก็บ่กล้าบ่หาวปานใดตัวที่กล้าดีๆมันบินมามันคืบต้มตัวนกเฮาเลยเด้อเนาะตอดตัวตัวแม่ต่อของเฮาเลยตัวนั้นเสือรับประกันเลยเป็นแม่ต่อน่ะถ้าผู้ใดไปต่อล่ะตัวเดิมบินมาคืบตุ้มเนาะตัวนั้นมันรับประกันเลยเป็นแม่ต่อได้ตัวนั้นน่ะ ขอบเจอที่ติดตามรับชมตลอดมาเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มา.